สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเรามารีวิวสัตว์ทั้งหลายแหล่กันนี่ อันนี้เป็นเจ้าไดโนเสาร์นะครับ ถือไข่นะครับไดโนเสาร์หวงไข่นี่ แล้วก็มีเจ้าม้านะครับม้าร้องฮี่ฮี่นะครับแล้วก็ ม้าลายนี่แล้วก็เจ้าไดโนเสาร์นะครับแล้ววันนี้เราก็มีเพื่อนๆหลายตัวด้วยนะครับนี่ตัวนี้ นะครับ เห็นไหม นี่มีหมามีช้าง วัวมีควายหลายสีนะครับเรามาดูเจ้าตัวไดโนเสาร์ก่อนเลยนะครับ นี่ใส่ถ่านข้างล่างตรงนี้นะครับใส่ถ่าน3ก้อนแล้วก็เปิดตรงนี้ ไป จะชนถอยนะ เห็นนะ นี่ สายพันธุ์ไทแรนโนซอรัสนะครับ นี่อันนี้เป็นไดโนเสาร์กินเนื้อ นะ ไดโนเสาร์กินเนื้อ แล้วดูเจ้าม้าลายนะครับนะเรามาวิ่งแข่งกันดีกว่ามา ครับ 1 2 3ไปโหเจ้าม้านะครับ เจ้าม้านำมาแล้วนะครับ เจ้าม้าลายรู้สึกว่าจะช้ากว่านิดหน่อยดูนะครับว่าใครจะหลุดพ้นทางเดินก่อนกัน ใครถึงก่อนใครถึงก่อนโอ้เจ้าม้าถึงก่อนนิดนึงนะครับโอ้สูสีอ่ะเรามาดูขากลับดีกว่า เปลี่ยนเลนกันบ้างอ้าว 1 2 3อ้าวเท่ากันแล้วเอาไป let's go let's go ใครจะถึงก่อนกันครับ โอ้โหเจ้าม้านำมาแล้วเจ้าม้านำเจ้าม้านำมานิดนึง โอ้เจ้าม้าถึงก่อนโอเคสำหรับวันนี้ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับเจอใหม่คลิปหน้านะครับ นี่เดี๋ยวมาเจอกับเหล่าสัตว์ทั้งหลายที่นี่นะครับ